แต่งตัวดีต้องพูดดีกูจัง
ขออนุญาตนะครับ
มึงจะมาทำไมอีกวะเฮ้ย เฮ้ยเหี้ย
ให้เก็บใส่กระเป๋าเลยไหมล่ะพี่
ครับผม
ให้ผมกระทืบเลยไหมครับ
ก็ก่อนอื่นผมก็
เอ้ยเดี๋ยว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  รอกูแป๊บ
เดี๋ยวรอดิ
อดีตพี่ไปทางพี่เรียนกีตาร์มาเหมือนกันเหรอพี่ไทย
แดงไงแดง
การศึกษาดีเหมือนกันนะเนี่ย
ไดโนเสาร์เอ้ย
อันผู้สาวครับ น้องเองไหนเนอกครับ
เออ เออ
น้องเองเองเด้อครับ
โอเค เต็มเต็ม
สั่งไอ้นี่เฉยครับ สั่งของกิน เดี๋ยวลงไปเอาก็เลยคนโอนให้ พี่คุยตรงนี้ใช่ไหมพี่ดี ตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่อยากคุยตรงนี้หรอกแต่มึงจะคุยตรงนี้ก็คุย ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะว่ามา
ครับ ก็อย่างแรกคือ ผมกับ ลูกจะมาขอขมาอาตี๋ครับ
มึงคิดว่าพี่กูเป็นศาลเจ้าเหรอหรือเป็นอะไร หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไร
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับแต่ว่า ผมทำผิดไปก็คือผมข้ามหน้าข้ามตา อาตี๋ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ฝั่งผู้หญิงอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องมาขอขมา ทำให้มันถูกต้องอะครับ อาตี๋ครับผมต้องขอขมาอาตี๋ด้วยครับ ที่ผมได้ข้ามหน้าข้ามตา แล้วก็ปกปิด เรื่องที่ผมคบกับฟ้าหรือว่า คุยตั้งแต่คุยกัน เป็นระยะเวลานานครับ ผมอยากจะขอขมาอาตี๋ครับ ขอให้อาตี๋ช่วย รับ การขอโทษครั้งนี้ด้วยครับ
อยากรู้มันมาดูไหมเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปดูอะอ่ะยื่นแล้วเนี่ยอ่ะดูซะยื่นแล้วดูอ้าวยื่นแล้วเนี่ยดูสิ
ไหว้ผิดทางเปล่าวะ
ยื่นแล้วยื่นเอาดู
อืม
เห็นยัง
ครับผมแล้วก็ ผมก็ อยากจะให้ลูกมา ขอขมาอาตี๋ด้วยครับ ผมจะขอโทษแทนไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วยังไงลูกผมก็เป็นคนผิดครับ ที่พูดจาล่วงเกินอาตี๋ไป ก็เลยอยากพาเขามาขอขมาอาตี๋ด้วยครับ
อืม
ขอโทษครับที่เมื่อวานพูดจาไม่ดีใส่ ไอ้ก๊วนมันนึกว่าตี๋จะโกรธ อยากขอโทษเลยนะครับขอโทษครับ
ครับอาตี๋แล้วก็เรื่องที่ตี๋กับคุณแจ็คเสนอใช่ไหมครับ คือผม ตอบตามตรงว่าผมไม่สามารถ เลิกยุ่งกับฟ้าได้ครับ
แล้วมันจะมาพูดทำเหี้ยอะไรวะ
ส่วนเรื่องแต่งงาน สินสอด200 ล้านนั้น
<laughs> ไอ้สัส
ผมจะพยายามหาให้
มึงจะมาทำไมอ่ะ
มากที่สุดครับแต่ว่า ถ้าเป็นระยะเวลาแค่2 วันผมอาจจะทำไม่ได้ครับแต่ผมจะหามาให้อาตี๋แน่นอนครับไม่ว่ามันจะนานแค่ไหน เพราะว่าผมจริงใจกับฟ้าจริงๆครับ แล้วผมก็รักฟ้าจริงๆ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า ผมต้องเลิกกับเขาใช่ไหมครับ เหมือนกับ ผมตายไปแล้ว ผมเลยอยากจะขออาตี๋ครับ ขอแสดงความจริงใจตรงนี้ว่า ผมสามารถตายแทนฟ้าได้ครับ หรือว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้น
รายรำไปพ่อหนุ่ม
ก็ขอให้ผมเป็นคนตายก่อนครับ
อันผู้สาวครับงานเดียวกี่ได้เด้อครับ
ผมจะดูแลเขา แล้วก็ปกป้องเขาครับ
แจ็คกี้ 9 RO นาวแจ็คกี้9 RO นาว
ถ้าผมทำให้เขาเสียใจ ผมก็ พร้อมจะตายครับเพราะผมก็รอบนี้ผมก็ทำให้ ทางอาตี๋ กับคุณแจ็คเสียใจด้วย
งั้นมึงตายเลยได้ปะ มึงบอกว่ามึงตายเพื่อฟาใจได้นี่งั้นมึงตายเลยได้ปะ
ซึ้งน้ำตาจะไหลเลยอุ
ได้ครับผม
แต่ก่อนมึงตายมึงช่วยไปบอกเลิกฟาใจก่อน พี่กูต้องการแค่นั้นแน่นอน
ถ้าผมบอกเลิกกับเขาก็เหมือนกับผมตายไปแล้วอะครับ
ตายไปแล้วเหี้ยผู้หญิงมีเยอะตั้งแยะไอ้สัตว์คนอื่นก็มีให้เลือก มึงเลือกเหี้ยลูกสาวกู
แต่ฟ้าไม่ใช่ผู้หญิงคนอื่นนะครับ ผมคุยกับเขาผมอยู่กับเขามา เขาไม่เหมือนคนอื่นครับ
เออถ้าเขาเหมือนคนอื่นพี่กูคงไม่เอาเป็นลูกสาวหรอก กูเลยบอกมึงข้อนี้ไป
ครับผม เขาพิเศษสำหรับผมครับ
เขาคงธรรมดาใส่พี่กูมั้ง ไม่งั้นเขาคงไม่รักไม่ห่วงขนาดนี้หรอก
ครับ ผมก็อยากแสดงความจริงใจตรงนี้ครับ ถึงแม้ผมรู้ว่าความคำพูดผมมันดูคงจะไม่น่าเชื่อถือแต่ว่าผมก็
ขอบคุณซับนะครับ
ได้ทำผิด
ทุกคนเลยฮะขอบคุณครับ
อย่างที่ผมว่าไป ก็คือเรื่องที่ผมปิดบัง เรื่องมันทำให้เป็นเหมือนการข้ามหน้าข้ามตาฝั่งผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับ ผมก็ยังอยากที่จะยืนยันอยู่ครับว่าผมรักปายจริง
นอกจากความจริงใจของมึงเนี่ย มึงมีเฮียอะไรอีกวะ ที่มึงจะมาพูดวันเนี้ยตอนเนี้ย กูไม่เห็นอะไรเลย กูเห็นเหมือนที่มึงพูดกับกูตรงนู้นอะที่เราคุยกันรอบแรกอะ ไม่มีอะไรเลย
ก็ไม่มีอะไรนอกจากคำสัญญาเนี่ยแหละครับว่า ถ้า ผมดูแลเขาไม่ดี หรือว่าผมปกป้องเขาไม่ได้ ก็ ให้ผมตายก็ได้ครับแล้วผมจะยกมรดกทั้งหมดให้กับเขา
พี่ตีเอาไงพี่
มึงถามลูกมึงยังว่าลูกมึงจะช่วยมึงหรือเปล่าอ่ะเงินมรดก200 ล้านอ่ะ สินสอด200 ล้านอ่ะที่มึงต้องเรียกมาขอลูกกูอ่ะ ว่าลูกมึงเห็นด้วยหรือเปล่ามึงคุยหรือยัง เผลอๆไอ้เหี้ยนั่นก็ไม่ยอมรับหรอกนะ
มึง
ลำพังตัวมันเอง
จูงมือพ่อไปหาเมียใหม่ไป เชื่อกูดิไอ้ กุจิ
โอ้พี่ก๊อฟตรงเนี้ย
ลำพังตัวมึงก็ไม่ได้ชอบกูหรอกไอ้เหี้ยกุจิมึงไม่ต้องมาไอ้นี่หรอกสัตว์ แล้วมึงจะเป็นปึกทองกับกูได้ยังไง
ไม่ทำไมอาติคิดอย่างนั้นล่ะ ถ้า
โอ้โหเสียงมึงอย่างแก่เลยเฮีย
ถ้าข้ารู้ว่าอาติเป็น
เสียงมึงนี่อย่างแก่เลยไอ้สัตว์
พ่อของมัมข้า ข้าก็ ทำอย่างนั้นไม่ได้อยู่แล้วนี่ และอย่างหนึ่งข้าไม่เคย
กูจะหลุด
ไม่ถูกกับใครนะ
เฮียอะไรเนี่ย
ถ้าอาติเป็นพ่อมัมพาใจข้าก็ต้องรักอาติด้วยสิ อาติไม่ต้องห่วงเลยข้าไม่โกรธอาติหรอก แต่อาติอย่าโกรธข้านะให้อภัยข้าด้วยนะ
เอ้ยเจ้าน่ะมีสบู่ให้ข้าไหม
เลข
ไอ้บิน
เลข
ว่ามึงเลือกระหว่างมึงเอาเงิน200 ล้านมาให้กูกับมึงพาพ่อมึงไปหาเมียใหม่มึงจะเอาไหนง่ายกว่ากัน ให้กูจี
แดดรักมันแค่ไหนอ่ะ
มากๆครับลูก
มากของแดนนี่คือแค่ไหนอะบอกกูได้ไหมอะ
มากกว่าชีวิตแดดครับลูก
มึงแท
งั้นเดี๋ยว
มา
กูจะช่วยแดนหาเงิน 200 ล้านฮะ
กูฟังแล้วกูแบบอยากถอดหูฟังเลยว่ะไอ้เหี้ย
แต่ว่า ก็คงไม่ได้เร็วๆนี้นะครับ เพราะว่าก็ต้องฟาร์มเรื่อยๆครับ แต่ว่า จะพยายามหามาให้แน่นอนครับ
คือเหี้ยเนี่ย
เอามึงไปทำ
คือถ้ามันไม่ยื่นอยู่ในเซิร์ฟมาก่อนอ่ะเออมันยังพอรับได้แต่ไอ้เหี้ยนี่มันเห็นหน้ากันเรามา
ในสิ่งที่มึงอยากทำเถอะไป อย่าให้กูเห็นอยู่กับลูกกูแล้วกันนั้นเนี่ย
2 ปี ไอ้เหี้ยเนี่ยเราเห็นทุกวัน
ไม่มีทางออกอื่นเลยเหรอครับอาตี๋
กูบอกไปตะเกียวว่ามึงจะไปทำอะไรก็เรื่องของมึงมึงอยากไปหาเงินหาเหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงมึงต้องให้กูชี้บอกหมดไหมให้กูพามึงไปเลยไหม
ครับ
หึเมื่อไหร่มึงจะเลิกโง่สักทีวะ มึงเป็นคนโง่อย่างเงี้ยมึงจะดูแลใครได้วะ
โอ้โห โอ้โห
โอเคครับ
โอ้
นะครับผมขอบคุณมากครับ
เอาจะตาย
แต่กูบอกก่อนถ้ากูเห็นมึงอยู่กับลูกกูนะครับ เรื่องแน่ แต่ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกลูกกูแล้วก็ มึงคงจะรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมึงสองคน
โอ้ จะตาย
ผมไม่มีทางบอกแน่นอนครับอาตี๋
แต่ถ้ามึงทำตัวแปลกๆไปอีก
先のので
ทำให้ลูกกูสงสัยอีกแล้วก็
이리거리 세무로
มึงก็จะโดนด้วย
그리거리 세고 다리 머리 세고 거리 거리 세기라
ได้ครับอาตี๋ แต่ถ้าอาตี๋เมตตาก็
次々だけど
ผมจะขอ คบปาในฐานะแฟน
อ้าวไม่ใช่เหรอโทษที
ต่อไปได้ใช่ไหมครับ
โทษที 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 มันติดหมัดสิ่งนี้มาไง โทษที
ไม่อ่ะ ไม่ให้คบกัน
บ้าล่ะ
เงินยังไม่เห็นทำเหี้ยอะไรไม่ได้กูไม่ให้มึงคบกันหรอก เอาเวลาพูดตรงเนี้ยเวลาพิสูจน์ตรงเนี้ยเฮียอะไรเนี่ยไปหาทำให้ตัวเองดีขึ้นหน่อยปะ เสียเวลา
<laughs> เออ เสียงจะเพราะขนาดนี้
ได้ครับอาตี
ทำมีอย่างก็บ่ชนะพ่อตาเจ้าเนาะ
ผมจะพิสูจน์ให้อาตีเห็นครับ
ดูทรงแล้ว
และก่อนจะจากไปกิ
อะไรวะดามิน
หมายถึงมันนะ
โรกุเร
ขอบคุณทุกคน
พี่ดูมันดิ
กิโร
มากครับ
มึงก็บอกให้มันขับ
คนที่สละเวลาครับ
เวฟ110ไออ่ะทรงเชงอ่ะ
ไปรีบไปรีบ